วิธีสมัครเข้าใช้งานแอป YCC สามหกห้า Plus นะครับ เมื่อเข้าแอปมาแล้วนะครับ ให้เข้าไปลงทะเบียน จากนั้นนะครับมันจะมีตรงเครื่องหมายบวกแล้วก็เลขหนึ่งนะครับ ติ๊กลูกศรลงมาเลื่อนล่างสุดนะครับ จะเจอบวกหกหกนะครับ เป็นเลขนำของมือถือประเทศไทยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรที่เราต้องการสมัคร กดขั้นตอนต่อไปนะครับ และใส่รหัสที่เขาให้มานะครับ ใส่รหัสที่เขาให้มาพอใส่เสร็จนะครับ เขาจะให้เราตั้งรหัสส่วนตัวของเรานะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จให้เราเข้าใช้งาน พอเข้าใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแอปพลิเคชันนะครับ เพิ่มกล้องกดบวกขวามือบนนะครับ เพิ่มกล้อง smart นะครับ แล้วก็เพิ่มด้วยสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ จากนั้นนะครับเลือก Wi-Fi นะครับ Wi-Fi จะต้องเป็น Wi-Fi ตัวที่เป็น สองจุดสี่ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เอาตัวโทรศัพท์หันหน้าเข้ากล้องตัวที่เราจะเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นจะได้ยินเสียงติ๊ดๆนะครับ เมื่อได้ยินเสียงติ๊ดๆที่ตัวกล้องให้กดคุณได้ยินเสียงนะครับ แค่นั้นนะครับ แล้วตัวแอปก็จะทำการ add กล้องวงจรปิดนะครับ เข้าตัวแอปพลิเคชันนะครับ ถ้านะครับ <coughs> ลูกค้าท่านใดที่ได้กล้องใหม่ๆเนี่ย มันจะมีรู reset นะครับ ให้เอาเข็มจิ้มรู reset ค้างไว้ สิบ วินาทีนะครับ จนกว่าจะได้ยินเสียงพูดว่า reset success นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มกล้องครับผม